ค่ะก็กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ โดยวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการแยกสารเนื้อผสมเช่นเดิมนะคะ ก็เน้นย้ำกันตลอดนะคะ ว่าสารเนื้อผสมคือสารที่มันเออแยกส่วนกันนะคะ ซึ่งเราสามารถทำการแยกมาได้นะคะ โดยวันนี้มันเราจะพบกันในตอนที่สามหรือว่า episode ที่สามแล้วนะคะสำหรับสารวิธีการที่จะแยกในวันนี้นะคะ คือวิธีการที่ง่ายมากก็คือการตั้งทิ้งไว้ถึงแม้มันจะดูง่ายค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นวิธีการที่สำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็จำเป็นจะต้องทำให้สารที่มันไม่สามารถรวมตัวได้ค่ะตกตะกอนอ่ะพูดชื่อไปแล้วนะคะ คือการตั้งทิ้งไว้เพื่อให้อนุภาคของสารนะคะ ที่มันไม่ได้รวมตัวกันกับของเหลวอะตกตะกอนสังเกตนะคะ มีอนุภาคแล้วก็มีของเหลว ดังนั้นวิธีการนี้ไม่มีอุปกรณ์อะไรมาเพิ่มนะ เป็นการแค่รอคอยให้มันอนุภาคมันแยกส่วนจากกัน ข้างบนก็จะใสขึ้นนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอนุภาคของสารที่ตกตะกอนลงมาข้างล่างนะคะสำหรับวิธีนี้นะคะ เราเรียกว่าวิธีการตกตะกอนนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็นำเอกสารนะคะ สีชมพูนะคะ เปิดไปหน้าที่สองเรื่องการตกตะกอนนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตกตะกอนนะคะ ก็ได้แก่ภาชนะ แล้วก็มีสารเร่งตัวหนึ่ง ภาชนะใส่ไว้ แล้วก็มีสารเร่งการตกตะกอนอยู่ตัวหนึ่งที่เออใช้กันมากมายอยู่ในบ้านเรือนนะคะ คือสารส้ม สารส้มตัวนี้ค่ะจะช่วยทำให้อนุภาคค่ะ มันเร่งการตกตะกอนคือร่วงลงไปอยู่ข้างล่างได้เร็วมากขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องหาอุปกรณ์การกรองอะไรอย่างเงี้ยมานะคะ ปล่อยให้อนุภาคค่ะมันแยกตกลงไปข้างล่าง สารที่นำมาเร่งการตกตะกอนคือสารส้ม แต่จริงๆแล้วมันยังมีสารอีกหลายชนิดนะคะ ที่เร่งการตกตะกอนได้ วิธีการตกตะกอนนะคะ คือการแยกสารที่เป็นของเหลวขุ่นนะคะ ออกจากกันนะคะทำให้ของเหลวนั้นใสขึ้นนะคะ เช่น การทำให้น้ำคลองใสขึ้นทำให้เศษดินเศษฝุ่นเศษหินนะคะร่วงลงมาอยู่ด้านล่างด้วยวิธีการที่เร็วขึ้น วิธีการนี้เราจะใช้สารส้ม จะช่วยให้การตกตะกอนมันเร็วขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำคลองแล้วก็น้ำโคลนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตกตะกอนเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นการแยกอนุภาคของเศษๆพวกนี้ค่ะ ออกจากของเหลววิธีการนี้ชื่อว่าการตกตะกอนนะคะ อ่ะตอนนี้เอกสารหน้าสองชีตสีชมพูนะคะ ต่อมาค่ะอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือวิธีการรินออก การรินออกอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็คือภาชนะที่จะสามารถเทได้อย่างสะดวกโดยระวังไม่ให้สารนั้นต้องหกออกสู่ภายนอกมากขึ้นนะคะ การแยกนะคะเป็นการเอาของเหลวส่วนหนึ่ง เอาของเหลวนะคะ แยกออกจากของแข็งที่จมอยู่ก้นภาชนะ การรินออกก็ต้องใช้ความระมัดระวังไม่ให้ของแข็งที่อยู่ก้นภาชนะค่ะฟุ้งกระจายออกมานะคะ โดยของเหลวลอยอยู่ด้านบนก็จะรินออกเนาะ วิธีการนี้ทำเป็นประจำเลยจริงไหมคะ คือการเทข้าวสาร การหุงข้าวทำนักเรียนได้ช่วยผู้ปกครองทำในส่วนนี้ไหมคะ การเทข้าวสารผสมกับน้ำนะคะ เมื่อเราทำการซาวข้าวแล้วนะคะ ก่อนนำไปหุงข้าว ตอนล้างข้าวอะค่ะ ก็จะต้องเทน้ำออกจากข้าวสารนะคะ ซึ่งจังหวะนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่เชี่ยวชาญหรือว่าหม้อมีขนาดใหญ่ ก็อาจจะทำให้ของแข็งที่อยู่ก้นหม้อในที่นี้ก็คือข้าวสารเนี่ยค่ะร่วงติดมากับน้ำด้วยได้นะคะ นักเรียนคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะส่งคลิป challenge การรินออกไปให้นักเรียนนะคะ การรินออกเนี่ยมันมีเทคนิคการทำด้วยเนาะที่จะช่วยให้ เราสามารถเอาของเหลวถ่ายจากภาชนะหนึ่งมาสู่อีกภาชนะหนึ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็วันนี้ก็นำเสนออีกสองวิธีซึ่งก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับวิธีการตกตะกอนแล้วก็วิธีการรินออกนะคะใครจดไม่ทันพอสไว้ก่อนนะคะก็เป็นอันจบเสร็จสิ้นนะคะเด็กๆคะตอนนี้เราเรียนกันมาทั้งสิ้นกี่วิธีเอ่ย หยิบออก ร่อน กรอง แม่เหล็กแล้วก็ตกตะกอนแล้วก็รินออกทั้งหมดหกวิธีครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับการบ้านก็นำนักเรียนนะคะมาสู่การทำเอกสารการบ้านเพิ่มเติมเรื่องการตกตะกอนนะคะนักเรียนคะครูแอบกระซิบอีกแล้วนะคะเวลาครูเห็นเนี่ยครูชอบกระซิบ อ่ะมีคนกระซิบบ่อยๆครูก็กระซิบนักเรียนด้วยนะคะให้เลือกระหว่างสารเนื้อผสมกับสารเนื้อเดียวนะคะตอนแรกเนี่ยตักน้ำมาเลยจากน้ำโคลนเลยมีอะไรปนกันเยอะเลยอย่างนี้เรียกว่าจุดๆๆอืมเนื้ออะไรมันปนกันมันเนื้ออะไรนะคะต่อมาค่ะตั้งทิ้งไว้ค่ะปล่อยให้บางส่วนร่วงข้างล่างข้างบนใสๆนะคะแยกส่วนกันเรียกเนื้ออะไรคะ แล้วก็อันนี้ค่ะรินออกนะคะรินออกก่อนรินมันมีปนกันค่ะก่อนจะรินออกมันปนกันอยู่เนาะมีลอยๆใสๆข้างบนแล้วก็มีเศษๆอยู่ด้านล่างนะก่อนรินออกเนื้ออะไรมีปนปนกันเนื้อจุดๆๆพอรินแล้วมีแต่ใสๆเนื้ออะไรเดี๋ยวครูมินจะส่งคลิปเทคนิคการรินแล้วให้นักเรียนทำ challenge สู้กับครูนะคะแล้วก็ส่งคลิปกลับมาให้ครูเรื่องการรินออกนะคะตอนนี้ก็เป็นอันจบสิ้นการแยกสารเนื้อผสมทั้งหมดหกวิธีเดี๋ยวใน episode หน้าคือ episode ที่ห้าเนี่ยเราจะมาช่วยกันทำแบบฝึกหัดด้านล่างกันนะคะตอนนี้ก็เป็นอันจบหน้าสองไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมทำการบ้านนะคะในเอกสารสีม่วงสำหรับ episode สามหัวข้อเรื่องการตกตะกอนแล้วก็การรินออกค่ะ อ่าครูก่อนจะไปกะไปแล้วนะคะแอบให้ดูเรื่องการตกตะกอนนะคะเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันง่ายๆนะคะะการตกตะกอนเนี่ยใช้ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ก็ได้นะคะโดยเป็นบ่อพักน้ำอย่างที่บอกว่าสำหรับเด็กป หกเนี่ยสารที่มาเร่งการตกตะกอนให้ตกตะกอนเร็วขึ้นเนี่ยเป็นสารส้มแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีสารเคมีอีกหลายตัวนะคะที่จะเร่งการตกตะกอนให้ได้เร็วขึ้นทำให้น้ำข้างบนใสมากขึ้นนะคะผงเร่งน้ำเร่งน้ำใสตกตะกอนนะคะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกนะคะแต่ไม่ใช่หมายความว่าน้ำตกตะกอนแล้วน้ำใสแล้วรับประทานได้นะคะอันนี้เป็นขั้นตอนหนึ่งในการแยกสารแต่ว่าอาจจะต้องไปทำให้น้ำมันบริสุทธิ์มากขึ้นนะคะสำหรับการตกตะกอนนะคะก็อาจจะทำเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียอย่างเงี้ยนะคะคือเอาน้ำที่มันผ่านการใช้งานนะคะมาทำให้ของที่ไม่ดีตกตะกอนก่อนก่อนจะปล่อยของที่มันยังพอใช้ได้ค่ะคืนสู่ธรรมชาตินะคะมันก็มีหลายขั้นตอนซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นถังขนาดใหญ่เขาเรียกว่าบ่อพักถังตกตะกอนนะคะใช้เทคนิคการแยกสารเนื้อผสมที่เด็กๆป หก เรียนนะคะแต่ของเราอาจจะอยู่ในแก้วขนาดเล็กนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งการแยกการตกตะกอนคือการแยกอนุภาคให้ร่วงลงมาด้านล่างนะคะแล้วก็มี น้ำใสๆอยู่ด้านบนเนาะอันนี้ก็จะเป็นการตกตะกอนนะคะ ก็มีทั้งส่วนของเนื้อหาในเอกสารสีชมพูการบ้านสีม่วงนะคะ แล้วก็พาไปดูการตกตะกอนที่มีการใช้ในชีวิตจริงนะคะ การประกอบอาชีพของบางอาชีพนะคะ ก็เป็นอันจบเรื่องการแยกสารเนื้อผสมนะคะ ใน episode ที่ สี่ ใช่ไหมคะสามงงนะคะ อัดหลายคลิปนะคะ คุยคนเดียวด้วย วันนี้ episode สามนะคะ มีการบ้านสองหน้านะคะ คือการบ้านเรื่องตกตะกอนแล้วก็การบ้านเรื่องดินออก ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ